Welcome to Mobile Legends!
โอเคยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม MLBB และตอนนี้ข้อยก็
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
อยู่กับฮีโร่ที่ มีชื่อว่าWANWAN
Smash them!
และเกมนี้ข้อยก็
All troops deployed!
สิมาให้ทุกคนเบิ่ง replay ครับ และเราก็มากับหมู่อีกสองคนก็ คือ
My aim is impeccable!
ปากับ กับเมจ ตอนนี้คนมาสามคนข้อยก็มาซอยเขาฟาร์ม
My darts bite! Hmm, if only I could be taller.
และตอนนี้ก็เจอ เจอนักยิงมันก็คือเลสลี่ นายโตได้เนาะ บ่กล้าออกไปจากป้อม
Stop spreading rumors! Seeing is believing!
ถ้าเคลียร์คลิป ให้มันเคลียร์ก่อน เพราะว่าสิไปบวกมันก็
First blood.
เดี๋ยวโดนกระสุน
Wouldn't it be fun to see Lyrics with skirts?
แนะ แนะ แนะ
Oh, please!
เกือบบ่ตาย
Yeah. Yeah.
เคลียร์คลิปข้อยก็แล่นเข้ามาป้อมต่อ ข้อยย้านมันดัก ตอนนี้ข้อยบ่เห็นว่าเขาโผล่แมปหรือบ่โผล่ ก็เลยมาท่าอยู่ป้อม
Has been slain.
Blind confidence will get you nowhere.
ท่าค่อยค่อยเล่นก็ได้
<laughs> You can try to catch me.
เอ้า มันยิงสองนัดก็เกือบเลือดครึ่งแล้ว ขนาดของมันบ่ทันได้เต็ม
An enemy has been slain. An ally has been slain.
ไปมันเคลียร์ก่อน
My darts bite!
แต่ตอนนี้ทีมเราเต็มอยู่เทิงเบิกออยก็เซฟตัวเองไว้ก่อนบ่ได้ออกไปไส
Blind confidence will get you nowhere.
ตอนมันหายตัวมันจะยิงแรงเลดลีต้องค่อยๆเล่น
Yeah.
Gather at the turtle!
Stop spreading rumors. Seeing is believing. Yeah. Yeah. Yeah.
มันตีคลิปถา
My aim is impeccable.
ตอนนี้ทีมของเรามันเน้นเล่นเทิงบ่ทันได้ลงมาลุ่มก็ตีคลิปถาตีเอาเวล
Yeah. <laughs> You can try to catch me.
เกมนี้
An enemy has been slain.
มันมันบ่หลายคือฆ่าคนไปตีคลิป
Yeah. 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 My darts bite.
An ally has slain the turtle.
บ่ฟ้าวออกไป เล่นเซฟเล่นเซฟ
Wouldn't it be fun to see Ling in a
กันตาย
An enemy has been slain.
cute skirt? Oh, please. Yeah.
ค่อยๆเล่น
An enemy has been slain.
Superb tanking.
เราก็แล่นเลาะแถวนี้แหละ
An ally has been slain.
เล่นเซฟตัวเองไว้ก่อน
Ally has been slain.
เนาะยิงนัดเดียวโคตรแรง
An enemy has been slain.
You can try to catch me.
An ally has been slain.
Oh, if only I could be taller.
เพิ่นเนาะ เอา
My aim is impeccable.
เอามันบ่ได้ซ้ำ
Killing spree!
Epic outplay.
Shut down.
คลิปเข้าแล้วก็ก็เลยเข้า
Yeah.
เพิ่นเราเปิดอันติล่ะบ่ได้ซ้ำ
Blind confidence will get you nowhere.
มันพลิกหนี
Killing spree!
ได้แล้ว ตอนนี้ลิงมันลงมา
Destroyed a turret.
ก็จะไปซอยที่
Stop spreading rumors. Seeing is believing.
Solo kill.
ข้อยคิดว่ามันมีคนมาข้อยก็เลยบ่เอา
Is impeccable.
ตอนนี้ถ้าบ่มีคนมาเอาแม่นบ่ได้แหละเต่าตัวนี้
An ally has slain the turtle.
ได้เงินอยู่ร้อยซาว ตีคลิปน้อยได้ซาวแปดก็ห่างกันหลายแต่มันสิได้โล่มานำเดะแล้วก็ได้ดาเมจเพิ่มมา
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt?
ข้อยสิไปช่วยแท้จักสิทันจะบ่
Enemy has
ทันทัน
Shut down.
ตาย
Brilliant tanking.
คันมันอันติใส่ข้อยเบิ่งหนึ่งตายตอนนี้มันโผล่กลางแล้วคนหนึ่ง
An enemy has been slain.
ตาย เกือบตายเลี้ยงเขาเนาะ
Mega kill.
เนี่ยเก็บได้เลี้ยงเอาเมียทั้งบ่ได้
Blind confidence will get you nowhere. Stop spreading rumors. Seeing is believing. Yeah.
Solo kill.
Yeah.
Your team destroyed a turret.
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt?
แค่คลิปท่า
Oh, please.
Your team destroyed a turret.
Yeah.
The enemy has slain Lord.
อืม
An enemy has been slain.
ไหน
An enemy has been slain. Killing spree.
อืม เมียมันตายตายข้อย
My darts spare no one.
Unstoppable!
ไหนมัน
You can try.
ถ้าบ่มีไผมาฉันสิได้ป้อมตัวนี้
Kill. You destroyed a turret.
อืม เข้าผิดทางทุกคนเนาะ
Shut down. Enemy launch attack.
มันเดาอนาคตไว้นะโดดไปทางเทิงเลย ยังบ่กล้าเข้าไป
Blind confidence will get you nowhere.
อืม
You have slain an enemy.
ตาย มันเอาป้อมนะ
Our turret has been destroyed.
ป้อมแตกต้องดักมัน
If only I could be
มันพลิกไปทาง
Unstoppable!
เกือบบ่ได้
An enemy has been slain.
พอข้อยเฮ็ดเว็บขึ้นมาละ
Your team destroyed a turret.
อืมเกือบตาย
My aim is impeccable!
มันดูดเลือด
Monster kill.
มันเขาเอาไปก็บ่รู้โอ้มันเขาเอามีด
An enemy has been slain.
อืมอืมมีตัวหนึ่งเล็ก
Double
เลลีมันอันติ ตาย ตาย
Superb tanking.
เลลีนำ
An enemy has been slain.
ตาย นี่ตัว
An ally has slain
นี่ดักมา อันนี้ก็บ่เห็นว่ามันดักเลยนี่
You nowhere.
ก็เลยเข้าไป มันมีลิ
An enemy has been slain.
ตาย บ่มีคน
Follow Lord.
สกิลหนึ่งมันสามารถใช้พุ่มได้
If only I could be taller.
ก็ถือว่าโอเคอยู่
You destroyed a turret.
อืม
Killing spree. Your team destroyed a turret.
บ่มันสิแตกหรือบ่
Has been slain.
แตก
Victory!
และเกมนี้ ขาไปเจ็ดตายหนึ่ง ไปแหละทุกคน บ๊ายบาย